ด้วยภาพเหตุการณ์เอ่อเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่อาจจะทำให้หลายคนเอ่อ สะเทือนใจนิดนึง คือมีข่าวหมู่บ้านสิงขรแล้วก็วัดสิงขรวรารามในเขตตะนาวศรีที่พม่านะคะ ถูกเผาทำลายไป ก็เลยเป็นคำถามว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นที่นั่นกันแน่ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องสิงขรนี่แหละค่ะ ซึ่งมันซับซ้อนกว่าแค่ชื่อด่านชายแดนนะคะ มันมีทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ที่ยังเอ่อเถียงกันอยู่ เรื่องชุมชน เรื่องอัตลักษณ์คนที่นั่น แล้วก็เป็นพื้นที่ขัดแย้งที่มันส่งผลมาถึงตอนนี้เลยค่ะ ข้อมูลส่วนใหญ่เราดูมาจากบทความสิงขรพรมแดนประวัติศาสตร์และอัตลักษณ์ที่ถูกลืมนะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะลองมาคลี่คลายกันดูว่า ตกลงแล้วด่านสิงขรจริงๆอะมันอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วสมัยก่อนสำคัญยังไง แล้วก็ เอ่อชะตากรรมของพี่น้องชาวไทยสิงขรในพม่า ที่เขาได้รับผลกระทบจากเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นยังไงบ้าง ประเด็นแรกเลยที่น่าสนใจมากคือเรื่องที่ตั้งด่านสิงขรดั้งเดิมนี่แหละค่ะ คือฝั่งไทยเราก็จะเชื่อว่าอยู่ตรงจุดปัจจุบันใช่ไหมคะ ที่ต่อคลองวานประจวบที่เป็นจุดแคบสุดของประเทศ มีศาลเจ้าพ่อหินกองเป็นเหมือนหมุดหมายอยู่ แต่ว่าทางชาวไทยสิงขรในพม่าเขาบอกว่าไม่ใช่ด่านโบราณจริงๆน่ะ อยู่ลึกเข้าไปในเขตตะนาวศรีนู่นเลย ห่างจากชายแดนไทยปัจจุบันตั้ง แปดสิบ กิโลเมตรนะคะ
โอ้แปดสิบกิโลเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าชุมชนเขาอยู่ตรงนั้นมานานมาก ก่อนจะมีการปักปันเขตแดนสมัยรสี่อีก เรื่องนี้ทางประวัติศาสตร์มีมุมมองยังไงบ้างคะ
ครับ คือเอ่อ หลักฐานมันก็น่าสนใจครับ มันดูจะสนับสนุนได้ทั้งสองทางเลยนะ อย่างมีบันทึกเก่าพศ สองพันสามร้อยสอง พูดถึงการตั้งทัพรับพม่าที่แก่งตูม อันนี้ก็มีการตีความต่างกันไป บ้างก็ว่ายังไม่ถึงด่านสิงขรที่เรารู้จัก แต่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านก็ส่งให้ความเห็นว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆด่านปัจจุบันนี่แหละ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆเลยนะครับ คือการปักปันเขตแดนปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ตอนนั้นอังกฤษปกครองพม่าอยู่ ก็มาตกลงกับสยาม เขาใช้หลักสันปันน้ำของเทือกเขาตะนาวศรีเป็นเส้นแบ่งเขตแดน
อ๋อ สันปันน้ำ
ใช่ครับ แนวสันเขาที่แบ่งว่าน้ำจะไหลไปทางไหน ผลก็คือชุมชนสิงขรเดิมที่เคยเป็นเขตอิทธิพลของสยามมานานเนี่ย กลายเป็นอยู่ฝั่งพม่าของอังกฤษไปครับ
โอ้โห แสดงว่าการตัดสินใจเรื่องเส้นเขตแดนเมื่อร้อยกว่าปีก่อนนี่ส่งผลมาถึงปัจจุบันเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่เลย
แล้วถ้ามองย้อนไปอีกนิดหนึ่งสมัยก่อนนู้นเลย ด่านสิงขอนี่สำคัญแค่ไหนคะ
โอ้โห สำคัญมาก ๆ ครับ โดยเฉพาะสมัยอยุธยายุคสมเด็จพระนารายณ์นะครับ ด่านสิงขรนี่ไม่ใช่แค่ช่องเขาธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นแบบว่าสะพานเศรษฐกิจเลย เป็นทางลัดสำคัญมากในการขนส่งสินค้าจากอ่าวไทยที่ประจวบ ข้ามเขาไปฝั่งทะเลอันดามัน ที่เมืองท่ามริดตะนาวศรีเพื่อจะค้าขายกับทางยุโรปเลยนะครับ
โห เชื่อมกันค้าโลกเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญด้วย อย่างตอนกองทัพอลองพญาบุกอยุธยาปี สองพัน สามร้อยสอง ก็ใช้เส้นทางนี้ หรือว่าใกล้ๆเข้ามาหน่อย อย่างสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพญี่ปุ่นก็ใช้เส้นทางนี้เหมือนกันครับ
เป็นทั้งเรื่องค้าขายเรื่องสงครามเลยนะคะ แล้วกลุ่มคนที่เรียกว่าชาวไทยสิงขอล่ะคะ ที่อยู่ในฝั่งพม่าตอนนี้ เขาคือใครมาจากไหนคะ
ครับ พวกเขาคือจริง ๆ ก็คือลูกหลานชาวสยามนี่แหละครับ มาจากแถวๆประจวบชุมพรระนอง ที่เขาอพยพไปตั้งรกรากทำมาหากิน แถวตะนาวศรีตั้งแต่สมัยอยุธยานู่นแล้วครับ นานมาก ทุกวันนี้เขาก็ยังพูดภาษาไทยถิ่นใต้กันอยู่เลย ใช้นามสกุลไทย นับถือพุทธแบบไทยๆเรานี่แหละครับ วัฒนธรรมก็คล้ายคนไทยฝั่งนี้มาก ถึงแม้ว่าทางการพม่าเขาจะจัดให้เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชานะครับ
อ๋อ เรียกว่าชา
ครับ ก็คล้ายๆ จะบอกว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งไม่ใช่คนพม่า
แล้วพอพม่าได้เอกราชไปสถานการณ์ของชาวไทยสิงเคาะเป็นยังไงต่อคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
สถานการณ์มันเริ่มตึงเครียดขึ้นครับ โดยเฉพาะหลังปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตอนนั้นรัฐบาลทหารพม่าเขาตั้งกระทรวงกิจการชายแดนขึ้นมา แล้วก็เริ่มมีนโยบายแบบว่ากลืนชาติที่มันเข้มข้นขึ้น มีการบังคับให้ใช้ภาษาพม่าในโรงเรียน ส่งพระพม่าเข้ามาดูแลวัดไทย ที่หนักที่สุดเลยคือช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีการเกณฑ์ผู้ชายไทยสิงขอไปเป็นลูกหาบในสงคราม ตอนนั้นเขารบกับกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับ
โห โดนเกณฑ์ไปรบด้วยเหรอคะ
ไปเป็นลูกหาบครับ แบกของ ซึ่งมันอันตรายมาก การกดขี่พวกนี้แหละครับ ที่ทำให้ชาวไทยสิงขรจำนวนมาก แบบว่ากว่า ยี่สิบแปดพัน คนเลยนะ ทนไม่ไหว ก็ต้องอพยพหนีตายข้ามมาฝั่งไทยเรานี้แหละครับ ตั้งแต่ช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็กระจายกระจายตัวกันไปตามจังหวัดชายแดนต่างๆ ครับ
นั่นคือชะตากรรมของคนที่อยู่ฝั่งนู้น แล้วปัจจุบันที่ด่านสิงขรฝั่งไทยเราล่ะคะ ภาพที่เราเห็นทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ปัจจุบันนะครับ ด่านสิงขรฝั่งไทยเรา จริงๆ เป็นแค่จุดผ่อนปรนพิเศษทางการค้านะครับ
อ๋อ ยังไม่ใช่ด่านถาวร
ใช่ครับ ยังไม่ใช่ด่านถาวรเป็นรูปแบบที่จะทำพิธีการศุลกากรได้ครบวงจร แต่ก็มีตลาดชายแดนที่คึกคักทีเดียว ชาวพม่าเขาก็เอาสินค้าเกษตรเฟอร์นิเจอร์ไม้อะไรพวกนี้มาขาย แต่ว่ามันก็มีความขัดแย้งเชิงสัญลักษณ์แฝงอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเคยมีเหตุการณ์ทุบป้ายที่ระบุว่าด่านเดิมอยู่ในพม่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
อ๋อ มีเรื่องแบบนี้ด้วย
ครับ มันก็สะท้อนว่าประเด็นเรื่องที่ตั้งดั้งเดิมเนี่ยมันยังอ่อนไหวอยู่มากครับ
แล้วยิ่งมาเจอเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีการเผาหมู่บ้านเผาวัดในฝั่งพม่าอีก สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
เหตุการณ์นั้นยิ่งตอกย้ำเลยครับว่ามันเปราะบางมาก กองทัพพม่าเขาอ้างว่าพวกกองกำลัง เค เอ็น ยู กับ พี ดี เอฟ คือ พี ดี เอฟ นี่เป็นกองกำลังพิทักษ์ประชาชนกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารนะครับ เขาอ้างว่ากลุ่มนี้ใช้หมู่บ้านกับวัดสิงขรเป็นฐานที่มั่น ก็เลยเข้ากวาดล้างแล้วก็เผาทำลายไป ผลก็คือชาวบ้านหลายร้อยครอบครัวเลยครับ ต้องหนีตายข้ามแดนมาประจวบอีกรอบแบบผิดกฎหมาย เด็กๆก็ลำบากขาดโอกาสเรียนหนังสือ บางส่วนก็ต้องย้ายไปอยู่ที่บกเปี้ยน ที่สถานการณ์อาจจะยังสงบกว่าหน่อย แต่ก็ไม่แน่นอนครับ
ฟังดูน่าเห็นใจมากๆเลยค่ะ
ครับ โดยรวมแล้วเรื่องของสิงขรเนี่ยมันสะท้อน เออบาดแผลจากประวัติศาสตร์จริง ๆ ครับ ที่มันยังไม่จางหายไปไหน การขีดเส้นเขตแดนตามหลักสันปันน้ำสมัยยุคล่าอาณานิคมนั่นแหละครับ มันทำให้คนกลุ่มหนึ่งกลายเป็นเหมือนคนอื่นไปเลย บนแผ่นดินบรรพบุรุษของตัวเอง แล้วความขัดแย้งรุนแรงในปัจจุบันมันก็เหมือนเป็นมรดกตกทอดจากปัญหาเก่าๆที่ไม่เคยถูกแก้จริง ๆ จังๆสักที ชุมชนไทยสิงขรในพม่าเขาก็ยังพยายามรักษาอัตลักษณ์ความทรงจำของเขาไว้นะครับ แม้จะเจอแรงกดดันเยอะ แล้วพอข้ามมาฝั่งไทยก็มักจะมีสถานะเป็นคนไร้สัญชาติอีก มันซับซ้อนมากครับ
ค่ะ ฟังดูซับซ้อนแล้วก็น่าเห็นใจมากๆเลยนะคะ มีข้อเสนอหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ ที่อยากจะชวนคุยทิ้งท้าย คือมีแนวคิดว่าอยากจะทำให้ด่านสิงขรฝั่งไทยเราเนี่ยเป็นเหมือนพื้นที่วัฒนธรรมพิเศษ เพื่อจะเชื่อมโยงผู้คนสองฝั่ง โดยใช้ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมร่วมกันนี่แหละค่ะ เป็นสะพานเชื่อม ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ในวันที่เส้นพรมแดนจริง ๆ มันอาจจะชัดเจนมากๆ แต่เส้นแบ่งในใจคน หรือปัญหาที่ฝังรากลึกเนี่ยมันยังอยู่ แนวทางแบบนี้มันจะเป็นไปได้จริงไหม แล้วมันจะช่วยแก้ปัญหาที่ต้นตอได้หรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่เราต้องขบคิดกันต่อไปค่ะ